กินตามแม่ อี พี นี้นะคะ ก็คือตำมะยมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการตำกันค่ะ เอามะยมนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็มาตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ การจะใช้เวลาในการตำนานนิดหน่อย แต่ว่าอยากได้ให้แบบละเอียดแบบนี้นะคะ มะยมของเราก็พร้อมแล้วนะคะ นี่รัตดาตำละเอียดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสกันค่ะ เริ่มจากใส่พริกผงนะคะ สองช้อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลสักสามช้อนนะคะ เพื่อตัดเปรี้ยวค่ะ แล้วตามด้วยผงชูรส สองช้อนเล็กค่ะ ทีเด็ดของเราเลยค่ะ ก็คือน้ำปลาร้านะคะ เราใส่อยู่ประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะคะ เพราะว่าเอาความเค็มของน้ำปลาร้านะคะ ไปตัดความเปรี้ยวด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็คลุกค่ะ คลุกทั้งหมดเลยค่ะ ให้เข้ากัน สีสันน่ากินมากเลยทุกคนเลยอยากจะบอกว่ามันอร่อยมากๆ ก็เสร็จแล้วนะคะ ตำมะยมของเรานะคะ ที่เหลือก็เดี๋ยวให้ลูกๆชิมค่ะ
อ่ะชิมเลย ไง
เปรี้ยว
<laughs> เปรี้ยว
แต่อร่อย
อ๋อ เอาลองกินเลย
เป็นไงไหมอร่อยมาก
<laughs> เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวเค็มเผ็ด
<laughs>